แนวทางทำมาหากินเหรอ ฮะ ยอมรับกับผมซะ ถ้าว่าผมแม่นพระนี่ก็ทอดผ้าเหลืองแล้วก็เมื่อโลดไป เนาะ
เจ้าหน้าที่เพิ่นบอกกันด้วยโยม
บอกครับเพิ่นตรวจสอบเรียบร้อยแล้วเพิ่นอันนั้นเรียบร้อยแล้ว เอาสิก็แม่นพระแท้นะเอสหังได้บ่
ก็อาตมาบ่เก่งปานนั้นดอก
บ่แม่นบ่เก่งครับเป็นหยังคือสิบ่เก่งเจ้าปวดหกพรรษาแล้ว
อืม
เมื่อวานนี่ก็จับสองอยู่บัวขาวขี่รถตู้เฮ็ดวันมานะครับ เอสหังได้ไหม มหากรุณิโกนาโถได้ไหมเอาง่ายๆเนี่ยเอา
มาหาได้อยู่
เออนั่นแหละง่ายๆเนี่ยเอา
หาปริโตนาโถตายสัพพปารินะ
เออนั่นแหละแล้วอันนั้นเดี๋ยวเอาเอาอันจังที่อิมินาได้ปะ
ได้ก็ได้อยู่ได้อยู่ ได้
อิมินา
มันนะได้ก็บ่ละบ่ได้เบิดดอก
บ้านหกพรรษาแล้วต้องได้
เนาะ
หกพรรษาเอาอย่างนี้
ข้าววันนอกเนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่พระมันนอกหรอกพระมันนอกยิ่งต้องได้เอาอย่างนี้เอาง่ายๆเลยพระนี่เด้ออ่า สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ ปาราชิกสี่มีอะไรมั่ง ปาราชิกสี่มีอะไรมั่ง สังฆาทิเศษสิบสามมีอะไรมั่ง ปาจิตตีสี่สิบสองมีอะไรมั่ง อาบัตินี่ร้อยกว่าข้อนี่มีอะไรมั่ง อ่ะนวโกวาทง่ายๆเนี่ยรู้จักนวโกวาทไหมไม่รู้จัก
แต่ว่าโอวาทผมรู้จักอยู่
เออแล้วไอ้ปาราชิกสี่นี่รู้จักไหมมีอะไรมั่ง
อ๋อก็ แล้ว
อ่ะข้อหนึ่ง
อาตมาก็บ่ได้จำปานนั้นนะโยมเอ้ย
ตายแล้วครับผมพระบวชเก้าพรรษา คำว่าปลอม เฮ็ดเห็นอย่างพากันเฮ็ดอย่างบุมีแนวทำมาหากินบ่ไปบ่สิรับจ้างค่อยบ่ ไปบ่ รับจ้างผมไหมเดี๋ยวผมให้วันละห้าร้อย วันละสามร้อยสี่ร้อยเนี่ยไปไหม ฮะ ถามหน่อย ทำไมถึงทำตัวกันแบบนี้ ศาสนาพุทธเนี่ย